มาแล้วดีใจจังเล้ย
มาแล ว
นี่ไง
นี่ฮะ ระหว่างที่นักนี่
ไหน นี่
นี่เขายังเห็นไกลนะฮะเขายังไม่ได้ว่ายเข้ามาตัวใหญ่ตัวนี้ประมาณกี่
ใช่เหรอตัวใหญ่แค่ไหนคะ
ตัวนี้ประมาณสะสี่เมตรได้ค่ะ
เมตรคุณยุ้ย สี่เมตร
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 เท่าเฟิร์สกับสี่คนนั้นอะ
ใช่
นี่ยังไม่ใหญ่นะฮะเพราะปกติฉลาม
ไม่ใช่ประมาณสองสอง
สอง
พันธุ์นี้
เท่าสอง
คนสองคนครึ่ง
ใหญ่สุดน่าจะสิบสองเมตร
เท่าของเราใช่
เฉลี่ยที่เมืองไทยเห็นเนี่ยหก
โห
ค่ะ
ถึงแปดเมตร
ใช่
หกถึงแปดเมตร
ตัวนี้ยังไม่โตเต็มที่ใช่ครับ
ค่ะตัวใหญ่นะคะ
ตัวนี้ยังไม่โต
เหรอคะ
อันนี้ลูกเขาค่ะตัวนี้ลูกลูก
เต็มที่ นี่ลูกเขา
นี่ลูกเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะลูกค่ะ
ลูกเขา หกเมตรที่ลูกเขา เห็นไหมฮะนี่ว่ายผ่านท้องเรือด้วยนะ
ยักษ์ใหญ่ใจดี ค่ะ
ตอนนี้ข้างบนเรือเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่เพราะจะเห็นพวกนี้จะไม่ดะไม่ฉลามวาฬนี่จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าเมตร
ค่ะ
ถึงยี่สิบแล้วเขาจะ
ค่ะ
ใช
ไม่ไม่ลึกกว่านั้น
่
เพราะเขากินแพลงก์ตอน แพลงก์ตอนมันจะอยู่ในที่ที่มีแสง
แล้วก็บางทีเขาจะขึ้นมาที่ผิวน้ำแล้วก็มาเล่นแป๊บหนึ่งอะไรหายใจบางทีดำน้ำเนาะ
นะฮะ เห็นไหม ผิวน้ำใช่มาเล่น แล้วที่นี่โอกาสที่เจอฉลามวาฬนี่ง่ายและเจอบ่อย
ครั้งเดียว บางทีครั้งเดียวกระโดดลงไปเจอเลยเงี้ย
อืม อุ้ยโลกดี
ใช่
มีเหมือนกัน
จริง
ครั้งแรกก็
ใช่
นะคะ
มี ครั้งแรกเจอเลย
ค่ะ แล้วคือปลาตัวเล็กๆนี่ชอบอยู่ใกล้ฉฉลามวาฬหรือเปล่า ที่เฟิร์ส
เป็นเหาฉลาม
ใช่ไหมคะอันพวกนี้คือเหาฉลามเหรอคะตัว
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
เล็ก
ไอไอไอตัวนี้ไม่ใช่ไอตัวที่อยู่ใต้ท้อง
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
ๆอ๋อที่อยู่ใต้ท้องฉลามแต่
ฉลามอะค่ะใช่มันจะมีที่เกาะเกาะไว้อะ
ครับที่ยาวๆเกาะอยู่เต็มเลยเหมือนซักเกอร์ฮะที่มันดูด
ค่ะ
ใช่
เหรอคะ
ไว้
ค่ะ
ครับผม เพราะว่ามันจะดูดได้ติดไปกับตัวตัวฉลามวาฬ
อ๋อ อืมที่เขาเรียกเหาฉลามปะ
ใช่
อ่าแต่คือตัวเล็กไม่เห็น
แต่เขาตัวใหญ่นะเขา
นี่
ค่ะ
ตัวใหญ่นะเขาเขาไม่เล็ก
นี่เห็นอย่างเงี้ยฮะว่ายไม่ทันนะครับ
ค่ะ
อยากเห็นจังเลย
เพราะว่า ฉลามวาฬเนี่ยเขาโบก
รีบรีบเพราะเขา
ค่ะ
หางเบาๆเนี่ยดูดู
ไปไว
ค่ะ
เหมือนไม่ว่ายเลยแต่ว่าเขาพุ่งไปไกล
เขาไปไกล อะไรเงี้ยค่ะใช่
นี่เขาไปไกลแล้ว แต่เมื่อกี้เห็นชัดเหมือนกัน
ครับผม ครับผมเนี่ยอยู่ไกลๆ
นะคะนี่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 ใช่ใช่ใช่โอ้คนนี้แบบว่า
ขอขอเข้ากล้อง
นี่ไงนั่นไงนั่น
ใช่
หน่อยเห็นไหมฮะ
ไงนั่นไงเห็นแล้ว
นี่เขากำลังจะว่ายสวนเข้ามา
ค่ะ โอ้ยมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้
ใช่เนี่ย
ค่ะ
ยโอกาสดีตอนเนี้ยฮะ
มาละมาละค่ะมาละ
ใช่สวยมากสวยมาก
ไม่ต้องไปไล่เขาเดี๋ยวเขาจะว่ายกลับมาหา
เพราะว่าปลาฉลามเขาจะไปอย่าง
เขาว่ายกลับมาหาเราเลย
วงเป็นวงกลม
นี้ค่ะเขาจะเป็นวงกลม
ค่ะ อ๋อเขาจะว่ายวงกลมเหรอคะ
ใช่เขาไปแล้วเขาก็กลับมาที่เดิม
ครับเขาไม่กลัว
เหรอ
แต่ว่าเราไม่ควรไปจับมันนะฮะ เพราะว่า
ค่ะ
ควรจะดูอย่างเดียว
อืมใช
นะฮะไม่ควรไปจับมัน
่ ค่ะ อุ้ยคือ หูไม่เคยเห็นขนาดนี้นะ คือใหญ่มากจริงๆอ่ะ
<laughs> ใหญ่มาก ใหญ่มาก บางคนกลัวแต่จริงๆแล้วมันใจดี
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้านักดำน้ำรู้นะเจอครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ยจะไม่กลัวเลยโห
หนูก็กลัว ค่ะ
เจอนี่ยิ่งอยากจะยิ่งเข้าไปดูมันใกล้ๆเห็นลูกตามันเห็นอะไร
เหรอคะ
ใช
มัน
่
อืม ไม่เป็นไรถ้ากลัวเดี๋ยวจะจับ จับครูยุ้ยไว้กับครูน้ำไว้ค่ะ
จับครูยุ้ยอยู่ข้างหน้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะวิ่งก่อนเลยค่ะ
ใช่ <laughs> วิ่งก่อนเหรอคะ
ใช่เพราะว่าปกติก็เจอบ่อยไงคะบอกว่า
ขึ้นก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเฟิร์สดูไปก่อน
สวยจังเลยค่ะ
สวยฮะ
อันนี้คือเรามองไกลๆเนี่ย เราดูไม่รู้ว่าสี่สี่เมตร
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะต้องไปใกล้ๆแล้วก็เราได้เทียบกับตัวเราด้วย
ต้องไปใกล้ๆ เทียบกับเทียบกับเรานี่เรารู้เลย
เหรอคะ
ค่ะ
ใช่
อุ้ยนี่คือแบบ
บางทีก็ว่ายข้างบนแล้วก็ดูว่าเอ๊ะอะไร
แต่คือเราดูอย่างเงี้ยฮะ ดูสเกลอาจจะไม่รู้ แต่ถ้าถ้าน้องยุ้ยตอนเนี้ยเป็นคนที่ดำอยู่ตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่เราจะ
อือฮึ
โอ้โหหัวใจนี่ตึบตับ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 
เราจะรู้
อุ้ยตอนนี้หนูก็ตุบตับแล้วค่ะ
ตึบตับตื่นเต้นเลย
ขนาดนี้หนูไกลนะคะ
ตื่นเต้น
สวยมาก
พยายามตามตามไม่ไหว
แต่คือเขาหนีคนเนอะดูเขาเขาไม่หนีเหรอคะ
เขาไม่หนีคนเขากินแพลงก์ตอนเขาเขาไม่หนีคน
อ๋อกินปกติเลย
เขากินแพลงก์ตอนว่ายเขาปกติฉลาม
คือบางที
นี่ไงนี่ไงเห็นชัดแล้วนี่คือตัวสีเขาใช่
วาฬเขาก็นี่อันนี้เขาใกล้ขึ้นแล้ว
ค่ะ
ใช่
ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
นี่สีเขานี่ลายเขาเลยเป็นแบบนี้
เป็นเทาๆแล้วก็ขาว
ออกเทาๆจุดขาวค่ะ
ครับเป็นเราเป็นลายจุด เห็นไหมเขาจะมีเหงือกห้าอันเหมือนฉลามเลยแต่ไม่มีฟัน
ค่ะ ใช่ใช่
เป็นเป็นตัวของแพลงก์ตอน
แต่ฉลามแต่ละแต่ละคืออายุ
นะใจดี
ค่ะ
ไม่เท่ากันนี่ก็คือเงือกเขาก็จะไม่เท่ากันนะบางทีก็
ไม่เท่ากัน ใช่
อุ๊ยชัดมากสวยมากเลย
จะสาม บางทีก็จะสี่ห้าอะไร
ค่ะ สวยมากเลยแต่สังเกตได้ว่าเขาเขาเขาดูไม่ดุนะ
นะฮะ อยู่ไม่ลึกด้วยนะ
อ่าไม่ดุค่ะเขาน่ารัก
หน้าตาดูใจดีเนาะ
ใจดีใจดีแล้วอยู่ไม่ลึกด้วยไม่ต้องลงลึก
ค่ะ ค่ะอยู่อยู่ไม่ลึกก็มาก
สิบห้าเมตรเองสิบเมตรสิบห้าเมตรเอง
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณค่ะ
บางที snorkel ยังเห็นเลยฮะ
ค่ะ
บางทีถ้าเขาขึ้นมาห้าเมตรเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมฮะตอนนี้โอ้โหนักดำน้ำตอนนี้ไม่
เห็นทุกคนมุงเขาแบบ
เต็มเลย
สนใจเรือแล้วทุกคน
ค่ะ
<laughs> ทิ้งสละเรือแล้ว
ไม่รู้ฉลามมันมันพาไปไหนแล้วว่ายตามกันจนงงกันไปหมด
ตอนนี้หลงทางแล้วค่ะเนี่ยออกออกจากออกจากนั่นแล้วออกจากเรือแล้ว
หลงทางกัน ในกรณีอย่างนี้ฮะ
ค่ะชัยโยด้วยคนนี้
buddy ยังไม่สนใจกันเลยต่างคนต่างเพราะว่าเดี๋ยวมา
ค่ะ
<laughs> ต่างคนก็ต่างเจอ
เจอที่ฉลามวาฬไงทุกคนพุ่งไป
เป็นหนูหนูก็ไม่สนค่ะ
จุดเดียวกันบัดดง buddy ไม่เหลือแล้วครูเคอก็ไม่สนใจแล้วครับ
ใช่เพราะว่าไม่ได้เจอบ่อยๆนะคะเพราะว่านานๆได้เจอทีไง
ใช่
ค่ะ
ถ้าเราไม่โชคดีจริงก็ไม่เจอบางคนดำน้ำมาเกือบสิบปีก็ไม่เจอนะ
สิบปีก็ไม่เจอ ปกติมันจะมาที่กองชุมพรที่เจอบ่อยนะแต่นี่มาเรือหลวงสัตกูด
ดีใจ ค่ะ
สวยจังเลย
สวยสวย
อันนี้เรามองเนี่ยมีปลาตัวเล็กเต็มเลยเขาก็ไม่กลัวกันเนอะเหมือนเขาไม่เขาเขารู้ว่าไม่ไม่ไม่กินเขาเขาก็เลยไปว่ายใกล้หรือเปล่าคะ
ไม่มีใครทำร้ายเขาใช่ ใช่
ใช่
ตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่กลัวฉลามวาฬด้วยนะ
เห็น ค่ะ
แล้ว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 ร้านดำน้ำหลายร้านนะฮะใช้ใช้ฉลามวาฬเป็นสัญลักษณ์ได้พอยก็ใช้ฉลามวาฬเป็นสัญลักษณ์ข้างหลัง
ค่ะ เหรอไดพอยใช้ฉลามวาฬเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าสกรีนเสื้อไง
คือสวยไงฮะมันเป็นเหมือนเหมือน
ค่ะ
หลายๆแบบเราจะมีหลายๆแบบ
กับว่า สัตว์ที่ประทับใจไงเราเห็นแล้วเออเราเจอฉลามวาฬเราจะซื้อเสื้อเขาที่ระลึก
ใช่ มีเต่ามั่งหลามวานมั่งอะไรเงี้ยโลโก้บริษัทมั่งอะไรเงี้ย
ใจดีด้วย ค่ะ
เห็นไหมฮะน้ำใสขึ้นเมื่อกี้เราเห็นสีเขียวตอนนี้เป็นสีฟ้าแล้ว
อ้าวเขายังอยู่เลยอ่ะ
เริ่มเริ่มลึกเออเขาเรียกอะไรเริ่ม
เออเริ่ม
เริ่ม
ตื้นขึ้น
สว่างขึ้น
ตื้น
ใช่ไหม
เริ่มตื้นเริ่มเริ่มชัดแล้วค่ะ
เห็นไหมฮะมันนี่มันอยู่ต่ำต่ำเอ่ออยู่ตื้นมากนะอยู่ผิวน้ำนะเห็นไหมฮะ
อันนี้อยู่อยู่บนผิวน้ำเลยค่ะตรงนี้
ค่ะ
ตอนนี้เขาไปเล่นบนผิวน้ำแล้วเห็นไหม snorkel
เหรอคะ
แต่ว่าบางคนนี่จะขึ้นพรวดไม่ได้นะอย่างที่บอกอะฮะต้องอย่าลืมว่าต้องขึ้นช้าๆเพราะมันเดี๋ยวเรามัวตื่นเต้นเราขึ้นเร็วไปนะฮะ
เราก็ snorkel ได้ ขึ้นช้า
ค่ะ
อันตราย
คือถ้าอย่างคนที่คนที่เพิ่งอ่าเพิ่งเพิ่งเรียนแล้วก็ผ่านแรกๆเนี่ยก็จะต้องอาจจะค่อยๆขึ้นอยู่ดีเพิ่งตกใจ
ๆใช่ค่ะก็
ใช่ถูก
มากใช่ไหมคะ
คือทุกคนก็
ต้อง
คือพูดจริงว่าบั้นปลายชีวิตเนี่ยจะเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
<laughs> จะไปเป็นนักดำน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เพราะ เราสัมผัสโลกใต้น้ำนะ
ค่ะ
น้องเฟิร์สกลับมาเนี่ยคือว่าน้องเฟิร์สจะเป็นผู้หญิงที่ smart มาก
ค่ะ
นะฮะอย่างน้อยเราได้เห็นชีวิตโลกใต้น้ำเนี่ย
ใช่
อือฮึ
เราได้จอยกับเราได้
ได้จอยเขา
เจ๋งมากจริง
นะฮะไลฟ์สไตล์เราได้ใช้กับ
ดูเสียเต็มเลยดูข้างบน
ค่ะ
เอ่อธรรมชาติเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ โอ้โหคนค่ะคุณน้ำ
ดูคนเต็มมาก
คนคน
ค่ะ
เลยอ่ะ
คนเยอะกว่าปลาค่ะตอนนี้
ค่ะ
โอ้โหพรุ่งนี้ขึ้นจากไดนี่นะ
ค่ะ
ยิ้มทุกคน
ค่ะ
ยิ้ม
นี่เริ่มเริ่มขึ้นแล้วบางคนก็เริ่มขึ้นละ
ยิ้มทุกคนไอคนไม่ยิ้มมีคนเดียวคือคนที่ไม่ได้ลง
คนไม่ยิ้มเซ็งค่ะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> หรือคนที่อยู่บนฝั่ง
คนไม่
เพราะตอนนี้เรือที่อยู่บนฝั่งนี่นะฮะ
ค่ะ
ระดมกันออกมาจากเกาะเต่าทุกลำเลยนะเพราะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเรดิโอไงคะ
พอเรือลำนี้เห็นปุ๊บเนี่ยเขาวิทยุบอกปุ๊บนะ
พอเราเจอแล้วอ้าวมาละชวน
ค่ะ
คราวนี้ตอนนี้เรือออกจากเกาะเต่ามาเต็มเลยเพื่อมาทุกที่เนี่ยแต่ว่าต้องวัดดวงว่าทันไหมโอ้โห
เพื่อนมาละอะไรเงี้ยอืม ใช่
เพราะว่าเขาเป็นสิ่งที่สวยเป็นสิ่งที่แบบว่าใช่ไหม
Amazing
ใช่
ใช่ใช่
บางทีโอ้ยมันน่า
Amazing ใจดีเห็น
ดูเด็กแต่ละคน
ถ่ายรูปกว่า
ไหมฮะเนี่ย
ดีใจดีใจ
น่ารักโอ้ดีใจ
ดีใจ
โอ้ย
มากเลยอ่ะ
ดีใจ
ไดแรกไอ้ยได
ดีใจ
ถ้าแบบ
สุดท้ายค่ะ
จับมือกันใหญ่
เหรอคะ
ดีใจไหม
Ocean Ocean Diver dive สุดท้ายค่ะเจอฉลามวาฬดีใจมาก
โชค ดี โอ้ยตายโชคดีมากคือเป็นอะไรที่
ใช่โชคดีด้วย
ต้องไปอ่ะถ้าไปแล้วเจอนี่ก็แบบถือว่าโชคดีกว่าเดิมอีกสายสิบเท่ามาก
เดี๋ยวจะ booking ไว้ก่อนนะคะจะไปวันไหนบอกก่อนนะคะเดี๋ยว
ค่ะ ได้ล็อกไว้เลย
เดี๋ยวจะโทรตาม
ส่วนตัวใช่ไหม
ค่ะ
ส่วน
เป็น
ส่วนตัว
ตัว
ครูส่วนตัว
เดี๋ยวจะโทรตาม
น่าไปมากจริงๆค่ะ
เดี๋ยวจะโทรตามปลาลอย
ใช่แล้วก็แต่ละคนที่ไปคือเยอะแล้วแต่ละคนดูแบบดีใจมีความสุขกันมากเลยนะคะในบรรยากาศภาพนี้
ใช่
เห็นไหมไอ้ขาวๆนี่เป็นฟองนะที่เรา
ฟองที่เขาเริ่มจะปล่อย
ใช่ฟองอากาศ
ปล่อย
ขึ้น
ที่เราปล่อยขึ้น
ออกที่เราหายใจปล่อยออก
ค่ะ
แล้วก็มีบางกลุ่มเขาก็ทำ safety stop ด้วยใช่ทำ
stop อยู่
อืม
safety stop คือ ว่าเนื่องจากว่านี่เราดำลึกมากเราก็จะมีการมาพักน้ำที่ระดับห้าเมตรสามนาทีเพื่อ
safety stop ค่ะ
ค่ะ
อยู่ประมาณสาม
ที่จะไล่ไนโตรเจนออก
อ๋อมีคนคือ
เป็นกฎ
มั่นคงความปลอดภัยอืม
ครับเป็นให้ความปลอดภัยทำให้การดำน้ำเนี่ยมันปลอดภัยยิ่ง
อันนี้ก็คือ มันเป็น standard นะ
ค่ะ
แต่ว่าในการถ้าเราเราดำไม่เกินเอ่อ
ที่ต้องทำ
เวลาใต้น้ำที่ทางสถาบันกำหนดไว้จริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าเราบังคับให้ทำเพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยมากขึ้น
แต่ว่าในกรณีที่เราเรียน sport diver
อือฮึ
ค่ะ
นะคะไอ้นี้ต้องทำทุก dive เลยใช่เพราะว่า
เพราะเนื่องจากเราดำลึกขึ้น
คือเฟิร์สไม่แปลกใจเลยค่ะครูเพราะว่าทำไมถึงมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเยอะที่สุดในโลก
ลงลึกนะ
ปลอดภัยขนาดเนี้ยคือมันไปแล้วสบายใจอ่ะ
ค่ะใช่
ใช่
แล้วก็คือราคาแบบ
เราไม่ต้องคิดมาก
ราคา
สบายใจ
ด้วย
ถูกนะสัตว์ก็เยอะสัตว์แบบว่าหลากหลาย
สบายกระเป๋ามากค่ะ ใช
ฝรั่งนี่เห็น่แล้วชอบทุกคนนะ
คือจากที่เคยดูในเว็บไซต์ปกติเนี่ยพูดจริงๆว่าก็ไม่ได้สวยขนาดนี้ในส่วนของปลา
ใช่
ใช่
ต่างประเทศเนี่ยปลานี่สวยสู้เมืองไทยไม่ได้
ไม่ได้
คือถ้าจะดูปลาสวยๆเราต้องไปดูเองนะคะ
นะคะนี่สวยจริง พูดจริงๆว่าต่างประเทศสู้ไม่ได้เฟิร์สเป็นคนที่ไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
ใช่
ค่ะ
เหมือนกันแต่พูดจริงๆว่าหนึ่งเขาไม่ได้มีรอยยิ้มการต้อนรับการ
ใช่
ค่ะใช่
บริการความปลอดภัย
ใช่
นี่คือสำคัญ
แล้วก็รวมถึง ราคาที่ที่สบายใจอะสามารถไปเหมือนเราขึ้นสวรรค์นะคะที่เรา
ที่สบายใจใช่
ค่ะ
ใช่
ยังไม่ยังไม่ตาย
<laughs>
ใช่
<laughs> สบายมากเลยค่ะแล้วก็สำหรับเกาะเต่านะคะมี มีแบบ
ไดไซน์ที่สำคัญสำคัญ
ใช่ มีไหม
อุ้ยมีค่ะมีเยอะมากค่ะที่สำคัญก็
ที่สวยงาม คุณยุ้ยแนะนำหน่อยสิ
อืม
คือ
ที่มีชื่อเสียงเลย
ถ้าอยู่ที่มีชื่อเสียงนะคะที่ว่าคนเขาแบบโอ้ย
ค่ะ
request อยากไปจังเลยทุกเกือบทุกวันเลยนะคะ
อืม <laughs>
ค่ะ
นักดำน้ำเดินเข้ามาโอ้ยไปชุมพรไหมนี่หนึ่งด้วย
อือหือ
ชุมพรคือเป็นกองหินกองชุมพรเป็นกองหินใต้น้ำ
ใช่กองหินชุมพรนะคะ
ค่ะ
คุณ
แล้วก็จะมีอ่าถ้าออก dive site หนึ่งก็จะ popular เหมือนกันป๊อปมากเขาเรียก
ค่ะ
ที่ไหนครับ
ว่า ที่อ่า อ่าหินใบค่ะ
หินใบ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรฝรั่งเรียกว่า
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Sail Rock
sail rock
ค่ะอันนี้ก็
อ๋อ
ที่นี่
พอมากพอ
ค่ะ
ที่นี่ที่นี่สวยเพราะว่าเออมันจะมีถ้ำเล็กๆ
มากๆเลย ใช่ ค่ะมันเขาเรียก
ค่ะ
สามารถ
ว่าชิมนี่
เออเป็นชิมลี่เป็นเหมือนปล่องนะฮะ
ใช่เป็น
อ๋อ
สามารถว่ายทะลุ
เป็นเหมือนปล่องไฟค่ะเขาเรียกปล่องไฟ
ทะลุออกมาได้
ถ่ายรูปสวยมาก <laughs>
เราก็ ดำตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปสุดเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็
ค่ะ อ๋อ
ครับ
จะเจอ
คือเราดำจากในปล่องขึ้นไปข้าง
ใช่เพราะว่ามัน
ครับขึ้นไป
บน
เป็นเหมือนปล่องไฟไงคะ
อ๋
ค่ะ
จากความลึกกี่เมตรครับแล้ว
อ
ใช่
ปล่องมันก็ทะลุออกมา
อ่าตั้งแต่เราลงไปก็ประมาณสิบแปดเมตร
ค่ะ
นะฮะ
ขึ้นมาที่หกเมตรนะคะ
แล้วมีมี
คือปล่องมันจะออกมาตรงที่หกเมตรทะลุออกมา
ใช่ใช่
อืมครูน้ำบอกว่าจะพาเราไปที่กองหินด้วย
ค่ะ
กองหิน
อ่ะมีไหมมี
เดี๋ยวเราจะพาไป
ชุมพรจะไป
ไหมมีไหม
ที่กองชุมพร
ดูปลาเก๋า
ใช่ไหม
ไปดูกันที่ครูยุ้ยบอกว่าเป็น dive site ที่มีชื่อเสียง
ปลาเก๋ายักษ์ค่ะ ใช
ค่ะ
ว่ามันส่วยยังไง
แล้ว
นะฮะ
วันนี้
ก็มีปลาเก๋าที่ตัวใหญ่ที่สุด
ใช่
โอ้ยอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
ใช่ที่เคยเห็นมานะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะนี่เรือออกแล้ว
อ่านี่ไปแล้วค่ะออกเรือแล้ว
ออกเรือแล้ว
อ่าลงน้ำแล้วนี่ค่ะนี่คือตนไอ้นี่ก็คือพินไอ้ตรงตรงข้างบนกอง
ลงน้ำแล้ว นะฮะ มันเป็นภูเขาเล็กๆเลยครับผม
ค่ะ
หินนะคะ
ยอดกองเห็นไหมฮะนี่คือปลากระมง
ตรงยอดกองเลยประมาณสิบสองเมตร
อือหือ
ที่เห็นเมื่อกี้ฝูงปลากระมง
ค่ะ
jackfish
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยปลาเก๋ายักษ์ตัวเนี้ยฮะ
เนี่ยค่ะมาแล้ว
อุ้ยยากมาก
เวลาเขาอ้าปากน่ากลัวมาก
นี่ตัวใหญ่กว่าน้องเฟิร์สอีกนะตัวเนี้ยจริงๆตัว
เหรอคะ
ใช่ดู
ใหญ่น้องเฟิร์สอีก
อุ้ยถ่ายรูปคู่
สิใหญ่กว่านักดำน้ำด้วย
อุ้ยอยากมาก
เราไม่หนีเราไม่หนี
ค่ะอยู่อย่างนั้นนะคะ
คือเอาตัดหน้าคนนั้นมาใส่เฟิร์สได้ไหมอยากถ่ายรูปคู่มากเลย
แต่ว่าถ้าถ้าเราเราเราไม่รู้ว่ามันไม่ทำร้ายคนเราก็กลัวใช่ไหมฮะแต่จริงๆมันนิ่งมากมันมัน
ค่ะ เหรอคะ
เขาไม่ทำร้ายไง
ไม่ยุ่งเลยฮะ
คือเขากินกินอะไรเอ่ยกิน
เราสามารถ กินปลาด้วยกัน
กิน
กินปลาด้วย
แต่เราสามารถ
ปลาแต่เขา
กัน
ไปว่ายข้าง
กินปลาเล็กไงเขาไม่ได้กินปลาใหญ่
อันนี้ปลาหูช้าง
นี่ปลาหู
อืม
โหยสวยและบางมาก
ปลาหูช้างเป็น
ค่ะ
ค่ะนี่บางขนาดไหนคะเนี่ย
ฝูง
บางเลยค่ะบางเลย
เฉียบเลยใช่ไหม
บางอันนี้แบบบาราคูด้าเนี่ยฝูง
ใช่อันนี้บาราคูดา
อันนี้เห
ปลาสาก
ปลา
รอคะ
ครับ
สากค่ะ
โอ้เขามากันเป็นฝูงเลยนะ
เนี่ยฝูงปลาสากมาเป็นฝูงอันนี้อันนี้ถ้าฝูงเขาใหญ่ๆนะเขาจะว่ายเป็นพายุเลย
อ้าวปลาฉลามมาอีกแล้ว
นี่ฉลามวาฬ
เหรอคะ
ฉลามบานมาอีกแล้วค่ะ
กองชุมพรนี่เป็นจุดที่เจอฉลามวาฬเยอะ
เจออีกตัวละเอ้ยตัวนี้ใหญ่ค่ะตัวนี้ใหญ่
นี่ไม่ใช่ตัวเดิมแน่นอนเฟิร์สจำได้
นี่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าตัวที่แล้ว
ค่ะตัวนี้ใหญ่
ใช่จำหน้าได้จำตัว
ตัวนี้เห็นไหมนี่เห็น
อันนี้ตัวนี้ใหญ่
เดิมได้
ลูกตาไหมน้อง
โอ้
ค่ะ
เฟิร์สเห็นลูกตาไหม
ยสวยจังเลยค่ะ
ลูกตา
ค่ะลูกกระตาเล็กมาก
นะฮะนี่นี่เหาฉลามตัวนี้เหาฉลาม
อันนี้เหาฉลาม
ค่ะสวยจังเลยค่ะ
ประมาณห้าเมตร
อืม
แล้วก็เมื่อสักครู่เห็นลายแบบลายต่างกับตัวเมื่อกี้ตอนแรก
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะลายลายนี้จะเน้นสีสีเข้มกว่าจุดขาวเล็ก
ใช่เพราะเนื่องจาก
และ
กว่า
เขาอายุมากกว่าตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่าด้วย
อืมอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกกันสวยมากเลยค่ะอยากไปแล้วนะแอบถ่ายรูปแปะได้ไหมเนี่ย
ไปเลยค่ะไปเลย <laughs> ได้
เอาเลยไปเรียนกับครูยุ้ยก่อนเริ่มต้นเลย
ไปเรียนก่อนเลยค่ะเดี๋ยวพา
นะฮะ
ค่ะ
ลงไปเราได้เจอทุกอย่างเลย
เดี๋ยวพาลงไป จะให้เพื่อนผู้ชมดูด้วยว่ามันง่ายนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สาวสวยสาวน้อยร่างบางก็ยังสามารถเรียนได้
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
อืมนะคะ
นะครับ
ยิ่งตัวเล็กยิ่งดีนะคะตัวเล็กนี่ยิ่ง
ต้อง ใช่
control ตัวดีใต้น้ำด้วยใช่ตัวใหญ่ลำบากนิดนึง
พลิ้วพลิ้ว <laughs> ค่ะ
ครูยุ้ยเอาอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งคือว่าสมมุติถ้าน้องเฟิร์สสนใจที่จะไปเรียนกับไดพอยต์นะฮะ
ใช่ อืม ค่ะ
ค่ะ
ตกลงราคาเป็นไงมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างอยากให้ครูยุ้ยช่วยบอกหน่อย
อ่าตกลงราคาโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยนะคะต้องถามอ่า
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
มิสเตอร์
<laughs> มิสเตอร์แฟรงค์แล้วล่ะค่ะ
เออค่ะ
นะฮะ โปรโมชั่นเดิมก็มิส
ใช่ใช่อาจจะประมาณว่าได้โปรโมชั่นเดิมอะค่ะ
อ๋อ
โปรโมชั่นเดิมก็คือเท่าไหร่นะเก้าพัน
อ๋อเก้าพันแปด
ก็พันแปดร้อย
เก้าพันแปดร้อย
ค่ะ
ร้อย
รวมเอ่อห้องพัก
รวมห้องสามวันนะคะแล้วก็
ค่ะ
อาหารเช้า
รวมอาหารเช้าสามวันด้วย
ก็คือจะมี
ค่ะ
ดูแลตลอดเลยในเรื่องของสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออุปกรณ์
ใช่แล้ว
ใน
อุปกรณ์ดำน้ำ
ก็
ค่ะ
ทุกชนิดแล้วก็หนังสือ
ทุกอย่างเลยค่ะ
นะฮะ
อือฮึ
รวมหมดเลย
certificate card ทุกอย่าง
ค่ะ
ก็คือออกจากบ้านเดินออกจากบ้านนี่ก็คือ
แค่เตรียมบิกินี่
อ
เตรียมชุดว่ายื
ม
เตรียมชุดว่ายน้ำอย่างเดียว
น้ำ แล้วก็
ค่ะ เตรียมอะไรอีกเตรียมใจเตรียมเขาเรียกว่า
อะไรที่เตรียมใช่เตรียมใจเตรียมความพร้อมอะไรเงี้ยพร้อมต้อง
ความพร้อม
เฟิร์นรู้ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่ง
พร้อม
เขาเรียกว่ากล่องความสุข
ค่ะเอาไป
นี่
อืม
ใส่
เพราะว่า
ต้องเตรียมไปโกย
<laughs> กล่องไป
โอ้ยรอย
เอาไป
ใส่
ยิ้มขนาดนั้นนะคะ
โกย ครับผม
ใครที่ ยังคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ ช่วง จะไปไหนดีในวันหยุดที่ใกล้จะถึง่นี้
ใช ค่ะ
ครับ
หรือว่าจะจีบผู้หญิงสักคนหนึ่งอ่ากำลังจะ
พาไปเลย
<laughs> จะจีบน้องเฟิร์ส
ใช่ ฮันนีมูนอะไรก็ได้ที่แบบอยากฮันนีมูนหรืออะไร
<laughs>
เฟิร์สแนะนำเลยนะว่าแบบ
ครับ
เฟิร์สเชื่อว่าจีบติดนะ แล้วก็เราก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้ทำความรู้จักกันในส่วนของการไปทริปครั้งนี้
ค่ะ ใช่
เพราะว่า
ตอนนี้
ราคาถูกมากคุ้มมากนะคะ
เมืองไทยนะฮะเขามีการแต่งงานใต้น้ำที่ตรังนะฮะที่เกาะกระดานเรา
ใช่ไหม ค่ะ
แต่ที่เกาะเต่าเราก็ทำนะคะทำค่ะทำที่
มีโปรโมทอยู่ ทำเหรอฮะ อ๋อ
อื
Japanese
เนี่ยอย่าง
ม
Garden เขาทำเหมือนกัน
ที่น้องเฟิร์สบอกเป็นแฟนกันเจอที่ใต้
ใช
ใช่
่
น้ำอีกหน่อยเราก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
จดทะเบียนใต้น้ำเป็น
อะไรอย่างนั้น
ใช่
เป็นทะเบียนสมรสใต้น้ำเลยนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วอีกอย่างก็คือไม่ต้องคือไม่ต้องเป็น
ค่ะสวยงาม
Ocean Diver ก็ได้เรา
ค่ะ
ใช่
สามารถทำ Introduction ได้ที่เขาตอนเนี้ยเอ่อ
Introduction พาไปสัมผัสโลกใต้น้ำ
เขาเรียกอะไร
ค่ะ
คนแถวเอเชียบ้านเราเกาหลีอะไรเขาชอบนะคะเขาจะมาแต่งงาน
อือฮะ
บางทีเขาไม่มีเวลา take course คืออยาก
กันใต้น้ำ ใช่
อ๋อ
แต่งงานเฉยๆเราก็เลยพาไป Introduction เพื่อ
ก็คือวันเดียวอะไรเงี้ย
อุ๊ยเจ๋ง
เราก็
พี่ไปแ
มาก
จะทำแบบนั้นเรา
ต่งงานจดทะเบียนใต้น้ำ
ค่ะ
ทำได้เหมือนกัน
ได้
แล้วก็ในราคานี้เนี่ยรวมถึงเอ่อบัตรด้วยที่ที่พอ
รวมบัตร
ใช่ค่ะ
เรียกได้ไป
ใช่
ใช่
เลย
เป็น Certificate Card
ใช่
คือเราสามารถไปทั่วโลกได้แล้วเราก็มีบัตรที่การันตีว่า
ค่ะใช่
ใช่
ความสามารถเราคือเราได้ ได้ไปแล้ว
ใช่เราเป็นนัก
ความภาค
นะคะ
ดำน้ำได้อะไร
ภูมิใจว่าเราเป็น
ใช่
เงี้ย
นักดำน้ำที่
ไหม
อืม
ว่า
อืม
ผ่านการรับรองจากสถาบันชั้นนำของโลก
ค่ะใช่
แบบถือแล้วยิ้มเลยนะ
ครับผม
อ่ะนะ อยากให้ครูยุ้ยของเรา ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมว่าเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เฟิร์สชวนเนี่ยแหมเหมือนจะเหมือนแบบว่าใครผู้ชายอยากไปไหมผู้หญิงอยากไปไหมต้องบอกผู้หญิงเฟิร์สมั่นใจอยากไปเพราะเฟิร์สเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เข้าใจจิตใจผู้หญิงมากเลยว่าชอบรับรอง แต่คราวนี้อยากให้ครูยุ้ยฝากบ้างเออคุณรู้จริงนะกูรูของเราค่ะ
อืม ฝากบ้าง <laughs>
ค่ะก็ อยากฝากนะคะน้องๆนะคะที่เป็นคนไทยนะคะเพราะว่าฝรั่งไม่ฝากแล้วฝากคนไทยนี่แหละ
อืม สอนฝรั่งมาเยอะแล้ว
ใช่เพราะว่าน้องๆที่อ่าปิดภาคเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไม่มีคืออยากทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ไม่เหนื่อยมากเวลาเราไปเล่นฟุตบอลหรือว่าอะไรนี่ก็จะ
ค่ะ อือฮึ
อืม
เหนื่อยนะคะ
ค่ะ
ก็คืออยากจะฝากว่าฝากกิจกรรมดำน้ำกิจกรรมหนึ่งนะคะไม่เหนื่อยสนุกด้วยแล้วก็ได้ดูใต้น้ำด้วยก็ไปดูซิว่าใต้น้ำมีอะไรให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองนะคะแล้วก็
อืม
อะไรอีกอ่ะคือ ถ้าไปนะคะเกาะเต่าบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ไปยากอย่างที่คิดนะคะก็คืออย่างที่บอกแล้วไปที่ต่อข้าวสารหรือว่าที่ไหนก็ได้เขามีเอเจนซี่ไปแล้วก็ไปเยี่ยมที่
ใช่
Dive Point เราสอน Ocean Divers ค่ะเราสอนทุกคน
ถึงไหนฮะสอนถึงขั้นไหน
ทุกคนเลยค่ะ ถึงขั้นเป็นครูเลยอะ
เป็นครูเลย
อ๋อ
<laughs> อยากเป็นครูก็ได้
อยากเป็นครู
<laughs>
ใช่อยากเป็นครูสอนอะไรเงี้ยค่ะ
หมายว่าเป็นอาชีพพิเศษนะฮะ
ค่ะ
ถ้ารัก
แล้วก็อีกอย่างอาชีพดำน้ำนี่เป็นอาชีพอาชีพที่ไม่เหนื่อยนะคะมีความสุขด้วย
ครับผม มีความสุข
แล้วก็ยิ้มตลอดค่ะไม่เคยเครียดเลย
ดู
สนุกสนานมากใช่
ค่ะดูจากพิธีกรได้ยิ้มตลอดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
<laughs>
อยากให้คุณน้ำฝากด้วย เพราะว่าคุณน้ำเนี่ยก็เชี่ยวชาญแล้วก็ต้องบอกว่า
ใช่ค่ะเป็นโปรเหมือนค่ะโปร
เป็นคนที่ลุยมาเยอะกับปลามากเลย
ก็ฝากสถาบันดำน้ำบีศักนะครับ เป็นสถาบันหนึ่งที่เรามีมาตรฐานและค่อนข้างเก่าแก่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่สุดนะครับ ก็อยู่ในเมืองไทยมาสี่สิบปีแล้ว
นานไหมคะอยู่นานไหมคะ
อืม
นะครับ
อืม
โดยเฉพาะบีศักเนี่ยจะมีเอ่อ เป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะฮะที่จะไปเซตคลับตามมหาลัย ก็คือมหาลัยไหนที่สนใจนะฮะที่จะเปิดชมรมดำน้ำนะฮะให้ติดต่อมาทางบีศักไทยแลนด์นะฮะเราจะส่ง
ค่ะ
instructor เนี่ยนะฮะไปเซตให้นะฮะ
ส่งไปเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ไปช่วยนะคะ
ว่าเราจะวางจะวางกรอบยังไงนะฮะไปช่วย
ค่ะเดี๋ยวไปช่วย
นะฮะพร้อมกับผลิต นักดำน้ำในมหาลัยให้นะครับเผื่อเป็นอาชีพ ต่อไปในอนาคตนะครับ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ บี แซก Thailand ภาพที่สวยจาก Ocean Below สถาบันดำน้ำไดพอยต์เกาะเต่าที่เอื้อเฟื้อข้อมูลการถ่ายทำ อุปกรณ์ดำน้ำประกอบฉากจาก Aqua Master ครับ
ก็ตอนนี้หมดเวลาแล้วแต่ว่ายังไม่หมดความสุขยังไม่หมดยิ้มวันนี้กลับบ้านแบบยิ้ม
ครับ ครับ
happy เตรียมตัวไปหลั่นล้ากับดีกว่า
ก็ไปพร้อมกันเลยนะคะ
นะคะ สบายมากเลยนะคะตัวต่อตัว
เดี๋ยวแพ็คของไปพร้อมกันเลย
ค่ะเดี๋ยวแพ็คของไปด้วย
ค่ะ
ครับผม
ก็ยังไงวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้เชี่ยวชาญคุณครูทั้งสองท่านด้วย แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะกับทริปดีๆแบบนี้กับพวกเราสามคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ